วาฬ Ethereum ลำดับที่ 207 นะครับ ณ ขณะนี้ได้ช้อนชิบะหลักหมื่นล้านอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมข้อมูลตรงนี้ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กัน
คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาดูรายละเอียดและชำแหละการลงทุนของวาฬตัวนี้ด้วยกันนะครับ ว่าเขาลงทุนชิบะในทิศทางไหนณเวลานี้ และจะทำอะไรต่อไป เอาแหละนะครับปาวาน Ethereum นะครับ ตัวนี้ได้สะสมประมาณ 223 หมื่นล้านชิบะนะครับ และมูลค่าเนี่ยประมาณ 12.67 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ภายในสัปดาห์นี้วาฬ Ethereum ยังคงสะสม SHIBA INU นะครับ เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องนะครับ ในกรณีที่ SHIBA INU เนี่ยมีการเผาไหม้โทเค็นเพิ่มเติมนะครับ รวมถึงตั้งแต่วันที่ 21 มีนานะครับ จนถึงวันที่ 25 มีนา มีงานอีเวนต์ใหญ่นะครับ เรื่องเกี่ยวของ เกมนะครับทำให้มีวาฬเนี่ยเข้ามาสะสมชิบะเนี่ยเป็นหลักหมื่นล้าน แต่เมื่อวานเนี่ยหลักแสนล้านนะครับ ฉะนั้น ตอนนี้นะครับไอวาฬตัวนี้ที่ลำดับที่ 207 เนี่ยนะครับ ก็ได้สะสมโทเค็นทั้งหมด 523 จุด หมื่นล้านนะครับ เป็นมูลค่าประมาณ 12.67 ล้านดอลลาร์นะครับ ตามข้อมูลของ WanStat นะครับ การซื้อครั้งล่าสุดของ Ethereum รายใหญ่นะครับ อันดับที่ 207 นะครับ ได้ทำธุรกรรมขนาดใหญ่ 1 ครั้ง และสะสมโทเค็น SHIBA INU ทั้งหมด 271.37 ล้านหมื่นล้านนะครับ ในราคาประมาณ 6.54 ล้านนะครับ มองลึกๆเข้าไปนะครับ เราเห็นการลงทุนของวาฬตอนนี้นะครับ เขาลงทุนตัวอะไรบ้างนะครับ ในการซื้อเก็บพอร์ตการลงทุนในกระเป๋าอันนี้นะครับ 1 คือ USDC นะครับ แล้วก็ USDT นะครับ ฉะนั้นวาฬ Ethereum ก็เพิ่งซื้อชิบะไปประมาณ 271 หมื่นล้านชิบะนะครับ ข้อมูลตรงนี้สรุปอะไรได้บ้างนะครับ เราสรุปข้อความประมาณนี้นะครับ วาฬตัวนี้นะครับ ลงทุนในชิบะเนี่ยอันดับที่ 204 นะครับ ก็คือว่าเป็นวาฬ Ethereum แต่เขาก็ไม่ได้จัดนะครับว่า อันดับของชิบะเนี่ยที่เท่าไหร่นะครับ แต่การลงทุนครั้งนี้บ่งบอกถึงอะไร การลงทุนนะครับ เห็นไหมครับ เขามีแต่ stable coin เท่านั้น และมีเหรียญชิบะแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็มี Ethereum เป็นหลักอยู่แล้ว แสดงว่าการลงทุนครั้งนี้หมายมั่นปั้นมือว่าหวังจะรวยกับชิบะเลยทีเดียวนะครับ ในรอบขาขึ้นนี้ ฉะนั้นไม่กระจายการลงทุนไปในสินทรัพย์หรือเหรียญตัวอื่นเลยนะครับ ก็บ่งบอกเป้าหมายแล้วว่าวาฬ Ethereum นะครับ อันดับที่ 200 กว่าเนี่ย 207 เนี่ยนะครับ หวังว่าจะฟันกำไรเพียง การ ซื้อครั้งนี้นะครับ รอแต่เวลาเท่านั้นว่า เวลาของ SHIBA INU จะสำเร็จผลเมื่อไหร่เราก็ต้องจัดการตรงนี้กันอีกทีนะครับและผมเชื่อว่า SHIBA INU เนี่ยราคาในคืนนี้หรือคืนนี้หรือวันจันทร์เนี่ยน่าจะดีดขึ้นไป 3,000 กว่าดอลลาร์แล้วนะครับที่04ตัวระดับที่ 2,000 ไม่น่าจะเก็บได้แล้วนะครับก็ต้องรีบเก็บกันนะครับถ้าเกิดยังอยู่ที่โซน 2,000 น่าจะ 2,800 2,900 ประมาณนี้นะครับดังนั้นข้อมูลตรงนี้นะครับก็สรุปได้ว่าวาฬตอนนี้เก็บทุกวันตั้งใจไว้แล้วนะครับว่าจะมีการระเบิดราคาครั้งใหญ่เพราะว่าการเก็บนะครับหลักหมื่นล้านทุกๆวันเลยนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตอนเดือนมกราคมกุมภานะครับแค่หลักพันล้านเท่านั้นเองเอาแหละสำหรับข้อมูลวันนี้นะครับเราก็เห็นแล้วว่าการลงทุนของวาฬตอนนี้ลงทุนชิบะอย่างจริงจังกะฟันกำไรนะครับไม่ใช่ช้อนแบบเมื่อก่อนแล้ว อ้าวสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาได้ที่เพจนะครับเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้นะครับและสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่าชิบะจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEW Moon สำหรับวันนี้นะครับเราก็หวังว่าชิบะนะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันนะครับในไลน์กลุ่มนะครับเราก็มีกลุ่ม SHIBA INU ด้วยทักเข้ามาที่เพจแล้วส่งลิงก์เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้นะครับแล้วผมมีเหรียญตัวหนึ่งนะครับที่ Starnet นะครับค้ำประกันโดยชิบะฉะนั้นราคาเบื้องต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 0.04 ตัว 8,000 ดอลลาร์นะครับแล้วอุปทานมีประมาณหมื่นล้านล้านเหรียญพันล้านล้านเหรียญนะครับการเผา 3% และผมเน้นย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรตัดสินใจในการลงทุนก่อนการ ลงทุนนะครับแล้วสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ